สวัสดีครับผม and greetings from the beautiful มุกดาหาร province. เอาละครับวันนี้Teacher Greg จะพานักเรียนไปเที่ยวแล้วก็เรียนรู้ชื่อต้นไม้เป็นภาษาอังกฤษ เช่นต้นนี้นะครับ พอดีเลย มะม่วงก็คือ mango mango เดินไปอีกนิดนึงนะครับ เราก็พบเราก็เจอกล้วย banana banana แล้วคุณผู้ชมครับเชื่อหรือเปล่าที่จังหวัดมุกดาหารเราสามารถปลูกต้น อะไรครับ ดูออกหรือเปล่ายังไม่ได้ออกลูก durian ภาษาอังกฤษว่า durian ครับผม โอเค let's go this way. เดี๋ยวจะพาไปนะครับ Over here ฮึบ this one อ่า ที่ออกลูก ที่เห็นไม่ชัด ไหนไหนอืม นี่นะครับ ทับทิมก็คือ pomegranate pomegranate โอ้โห ถึงแล้วนะครับ มะนาว มะนาวเขียวแบบนี้นะ ไม่ได้เรียกว่าเลมอนเลมอนก็คือ lime lime แล้วก็มีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวจะพาไปนะครับ คนมุกอยู่ไสเนาะโอเค ไม่ได้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นต้นก็ได้นะครับ นี่สาบเสือ ภาษาอังกฤษว่า Siam weed Siam weed มาจากคำว่าสยาม โอเค and เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าที่จังหวัดมุกดาหาร เราก็สามารถปลูกทุเรียน แล้วก็มะขาม tamarind tamarind. But that's not the surprise. The big surprise is over here. ฮึบฮึบฮึบและต้นสุดท้ายนะครับ ที่ที่ก็ทึ่งเลยนะครับ ได้พบได้เจอกับต้นเงาะหรือ rambutan rambutan ฮ่า Let's try it. How's it gonna be? รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหแซ่บหลาย Very delicious. So there you have it. Lots of beautiful trees and fruit here in Mukdahan province. So long from the beautiful, from the all natural and the sunny Mukdahan. Bye bye.